บาปมันมีวิบากคือเราไปเบียดเบียนเขาไง อาจารย์ถามว่าหมาแมวมันเต็มใจให้คุมกำเนิดไหมล่ะ ถามมันยัง ถามยังบางคนบอกถามแล้วมันตอบว่าไง
แล้วเราจะป้องกันยังไงล่ะคะอาจารย์
ก็ไม่ต้องเลี้ยงไง คำถามคือเราไปเลี้ยงมันทำไมอ่ะใช่หรือเปล่า ก็ถ้าเราไม่ไปเอาสัตว์เดรัจฉานมาเลี้ยงแต่แรกมันจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไหม อาจจะถามก่อนถ้าเราไม่เอาสัตว์เดรัจฉานมาเลี้ยงแต่แรกปัญหาเรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถูกต้องป่ะนั่นหมายความว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่ที่สุดคืออะไรกลับไปแก้ที่ต้นเหตุแต่หน้าตอนนี้มันแก้อะไรไม่ได้แล้วก็นั่นแหละก็รับภาระต่อไปถ้าเรารู้สึกว่าเอาว่าเรากัดฟันยอมบาปครั้งนี้ครั้งสุดท้ายถ้ามันตายหมดคอกนี้เราจะไม่เอามาเลี้ยงอีกแล้วโอเคอันนี้โอเคเข้าใจได้แต่ก็ต้องรับวิบากไปนะ ไอ้คนที่มีลูกยากเนี่ยต้องไปทำกิ๊บไปทำเด็กหลอดแก้วกันเนี่ยเขาก็ทำวิบากแบบเนี้ยมามันไปทำหมันไปทำคุมกำเนิดบางคนเกิดมาเป็นหมันก็เพราะไปทำแบบเนี้ยบางคนไปไม่ได้เป็นหมันแต่สุขภาพร่างกายของตัวเองไม่แข็งแรงอะไรนู่นนั่นมีลูกยากพร้อมทุกอย่างการเงินการทองพร้อมทุกอย่างแต่ทำไมถึงมีลูกไม่ได้ก็เพราะว่าไปทำวิบากกรรมแบบนี้ดังนั้นสุดท้ายแล้วในเมื่อมีแล้ว ก้มหน้ารับกรรมไปถ้าทำไปแล้วแล้วสำรวมระวังอย่าไปทำอีกด้วยกันอย่าไปสรรหาเอามาเลี้ยงอีกเพราะถ้าเอามาเลี้ยงอีกมันก็ต้องทำหมันแบบนี้อีกไงประเด็นน่ะหรือจะเลี้ยงก็ไปเลี้ยงตัวผู้ ไม่ต้องเลี้ยงตัวเมีย หรือถ้าเลี้ยงตัวผู้มีปัญหาเรื่องอื่นมาแทนอีกก็ไม่ต้องเลี้ยง อาจารย์เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงในการเลี้ยงสัตว์เดรัจฉานมากแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้สุดท้ายมันก็มา อีหมีอาจารย์เนี่ยหมาพ่ออาจารย์ไปเก็บมาจากวัด เขาจะทำหมันอาจารย์บอกว่าจัดการเองนะอาจารย์ไม่ขอรับรู้เรื่องนี้อาจารย์ไม่สนใจเลยอยากจะทำเอาไปทำเองอาจารย์ไม่สนใจไม่พาไปไม่ให้ตังค์ที่บ้านอาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้ตังค์ทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องควักเงินออกค่ารักษาพยาบาลพ่ออาจารย์เป็นแสนอาจารย์จ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าหลับค่านอนเก้าอี้โต๊ะทุกอย่างอาจารย์จ่ายให้หมดแต่ทำหมันหมาอาจารย์ไม่ควักแม้แต่แดงเดียวอยากจ่ายอยากทำอยากเลี้ยงจ่ายเองเพราะอาจารย์ไม่รับผิดชอบดูแลเองแต่ค่าอาหารอาจารย์ซื้อให้อาหารทุกอย่างขนมทุกอย่างอาจารย์จัดแจงจัดการค่าเลี้ยงอยู่หลับนอนแม้กระทั่งโซฟาที่อีหมีนอนอยู่อาจารย์ก็ซื้อให้ อีหมีนอนโซฟานะจะขอโทษไม่ได้นอนกะโหลกกะลานอนพื้นเหมือนหมาข้างถนนไม่ใช่ นอนดีมากนอนอย่างนุ่ม ของลงของเล่นนี่อย่างแพง มีลูกศิษย์อาจารย์ช่วยซื้อมาให้แมวก็เหมือนกันแมวนี่ก็ไม่ใช่แมวอาจารย์ไม่มีอะไรเป็นของกูเลยเสด็จชาในบ้านเนี่ย แล้วอาจารย์เนี่ยเวลานั้นก็ชอบคืออาจารย์เป็นคนรักสัตว์ไงหมาก็กอดแมวก็กอดและคนมันก็จะมาแซวอาจารย์ที่ขนาดไม่ใช่หมาแมวอาจารย์แล้วยังเล่นขนาดนี้นะถ้าเป็นหมาแมวอาจารย์จะเล่นขนาดไหนก็มันมีแล้วเราก็รักมันไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่เอาใจไปยึดมั่นถือมั่นในมันถ้ามันจะเป็นอะไรก็ต้องปล่อยไปตามเหตุแต่อาจารย์ไม่สร้างวิบากกรรมเพิ่มอาจารย์เนี่ยสัตว์เดรัจฉานที่อาจารย์ชอบที่สุดรู้ไหมอะไรปลาคาร์ฟ อาจารย์เนี่ยชอบปลาคาร์ฟมากแล้วอาจารย์มีกำลังเพียงพอในการที่จะขุดบ่อปลาคาร์ฟหลายแสนบาทด้วย เนี่ยตอนนี้มีกำลังในการทำทุกอย่างได้เลยแต่อาจารย์ไม่ทำเพราะอะไรมันจะเป็นวิบากกรรมแก่อาจารย์เอาปลามากักขังไว้อะแม้จะเลี้ยงดีแค่ไหนก็ตามมันก็คือการขังอยู่ดี สุดท้ายแล้วเราจะโดนขังแบบเนี้ยเหมือนเราเคยได้ยินได้ฟังมันนกน้อยในกรงทองอ่ะอยู่กินอิ่มหลับนอนสบายทุกอย่างเลยแต่โดนขังไม่มีอิสรภาพไปไหนไม่ได้นั่นแหละแสดงว่าเราเคยทำวิบากกรรมแบบนั้นไว้ อาจารย์เคยตั้งคำถามกับตัวเองสมัยเด็กเนี่ยทำไมอาจารย์เนี่ยโดนบังคับให้อยู่บ้านตลอดเวลาเลยไม่มีใครพ่อแม่อาจารย์เนี่ยไม่ให้อาจารย์ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านขอเงินก็ไม่ให้เหมือนเด็กเก็บกดคนหนึ่งอ่ะจนวันหนึ่งไปเรียนมหาวิทยาลัยอ่ะอาจารย์จบมกรุงเทพวันหนึ่งกำลังไปเรียนมกรุงเทพอ่ะอาจารย์ใจแตกเลยใจแตกไปไหนต่อไหนไปเที่ยวเล่นสารพัดเลยเขาปล่อยแล้วไงแต่ก่อนนี้เขาไม่เคยปล่อยเราไปเจอโลกกว้างเลย เราก็มานั่งคิดพอเราวันหนึ่งเราย้อนกลับไปดูทีหลังอ๋ออาจจะเป็นวิบากกรรมเราที่เราเคยไปกักขังสัตว์เดรัจฉานไว้แต่เลี้ยงดูกินอยู่อย่างดีมากเราก็เลี้ยงดูกินอยู่หลับนอนอย่างดีมากมีห้องนอนเป็นของตัวเองมีแอร์นอนมีคอมพิวเตอร์อาจารย์เนี่ยมีคอมพิวเตอร์เรียนหนังสือตั้งแต่สมัยยุคแรกๆที่เขามีคอมพิวเตอร์กันแล้วคนอื่นไม่มีแต่อาจารย์มีเรียนอ่ะพ่อแม่อาจารย์ดูแลอาจารย์มาอย่างดีตลอดตั้งแต่สมัยที่อาจารย์เป็นเด็กแต่เราไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยขอไปไหนก็ไปไม่ได้มันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่เราเคยไปเลี้ยงดูสัตว์เดรัจฉานบางตัวอย่างดีแต่ไปกักขังมันไว้เพราะอะไรเพราะเรากลัวว่ามันจะได้รับอันตรายเหมือนกับที่พ่อแม่กลัวเราแต่เราโดนกักขังนะก็โดนกักขังอยู่ดีป่ะมันมีวิบากกรรมเสมอ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะดังนั้นถ้าไม่อยากมีกรรมเรื่องไหนอย่าไปสร้างเหตุเรื่องนั้นให้เกิดขึ้นถ้าสร้างเหตุเรื่องไหนเกิดขึ้นก็ต้องรับผลของวิบากกรรม ไอ้คนมีลูกเนี่ยเตรียมตัวดีๆนะ มีลูกไอ้ผู้ที่ยังไม่มีลูกก็อย่าพยายามไปมีกันนะไอ้คนที่มีเนี่ยเตรียมตัวดีๆทำแบบไหนกับลูกไว้วันหนึ่งข้างหน้าตายไปแล้วยังต้องไปเกิดอยู่ลูกเราจะกลับมาทำเราแบบนั้น ถ้าไม่ใช่ลูกในปัจจุบันชาติก็ไปรออนาคตการข้างหน้าตายไปแล้วไปเกิดเจอลูกมันก็จะเจอลูกเนี่ยทำไมพ่อแม่บางคนต้องรอวันนั้นอาจารย์ดูคลิปวิดีโออาจารย์อยากจะกระถนเคลี้ยงเข้าไปในจอทีวีมากเลย รู้ไหมอะไร มันมีคลิปวิดีโออันหนึ่งอ่ะลูกเนี่ยมันไปกู้เงิน ไม่รู้ดูข่าวกันหรือเปล่านะน่าจะเป็นข่าวตอนเช้าพอดีมันไปกู้เงินธนาคารแห่งหนึ่งอ่ะหรือสถาบันการเงินแห่งหนึ่งแล้วมันกู้เงินไม่ผ่านแม่มันเนี่ยไปเซ็นค้ำประกัน แล้วแม่ก็เดินกระยกกระเยกแบบไม่แข็งแรงแล้วแก่แล้วอ่ะปรากฏเดินออกมาจากประตูเสร็จปุ๊บไอ้ตัวลูกเนี่ยมันผลักแม่มันอ่ะ ผลักแม่มันตรงหน้าประตูธนาคารอ่ะผลักเพราะว่ากู้เงินไม่ผ่านผลักรอบที่แรกเนี่ยแม่ยังยืนหยัดอยู่ได้ผลักรอบที่สองดีนะแม่ไปเกาะต้นไม้ไว้ก่อนไม่งั้นล้มลงไปแล้ว เนี่ยสันดานเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าวิบากกรรมของแม่ที่อาจจะไปเคยทำอะไรแบบเนี้ยไว้กับลูกของตัวเองในอดีตชาติก็ตามหรือจะในเหตุปัจจัยใดก็ตามหรืออาจจะทำไว้กับสัตว์เดรัจฉานที่ตัวเองเคยเลี้ยงไว้ก็ตามมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยโดนแบบนี้ด้วยเนี่ยเรียกว่าผลของการกระทำใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอหนีไม่พ้น กรรมเนี่ยมันส่งผลใน3ช่วงเวลาส่งผลในปัจจุบันทันด่วนเดี๋ยวนี้ตอนนี้ส่งผลในช่วงเวลาถัดต่อไปคือในภพต่อไปส่งผลในชาติต่อไปอีกคือสัมปรายภพคืออะไรชาติภพชาติต่อไปเรื่อยๆบางทีส่งผลข้ามกันไป10เป็นสัตว์เป็นกัปก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเจอกันได้นี่ก็เพราะกรรม เรามาเป็นนักศึกษาได้ก็เพราะกรรมเราทำอาชีพใดได้ก็เพราะกรรมเราเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ได้ก็เพราะกรรมเพราะกรรมนั้นคืออะไรการกระทำของตัวเราเองหน้าตาเราเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะกรรมบางคนหน้าตาผิวพรรณสวยงามนั่นก็เพราะกรรมบางคนรูปชั่วตัวดำเป็นหมาเผานั่นก็เพราะกรรม มันกรรมท่านเห็นป่ะกรรมแปลว่าการกระทำของตัวเราเองทำอะไรต้องรับผลแบบนั้นมันเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าใครทำแบบไหนมาบ้างมันเป็นตัวชี้วัด เพราะหน้าที่เราคืออะไรเราไม่อยากรับผลสิ่งใดอย่าไปเอาสิ่งนั้นมาเป็นเหตุปัจจัยในชีวิตเราถ้ามาแล้วก็ต้องรับผลของการกระทำไป ประมาณนี้เนาะ